ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็จะเป็นคลิปที่เป็น part คำนวณเนาะ ภาพที่เกิดจากเลนส์บางนะคะ ก็จะเป็นเลนส์นูนกับเลนส์เว้า ทีนี้เวลาเราคิดสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนอื่นเนี่ยสิ่งอื่นก่อนใดก็คือสูตรที่ใช้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะ พูดถึงสูตรที่ใช้ก่อนแล้วกันนะ ก็สูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหรือเลนส์ใช้สูตรเดียวกันหมดนะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันลูกคือเครื่องหมายเนาะก็คือเครื่องหมาย เดี๋ยวดูนะคะว่าคลิปนี้มันจะยาวไหม ถ้ายาวครูจะแบ่งเป็น part ให้นะคะ ระหว่างเลนส์กับกระจกเนาะ แต่ว่าเราดูสูตรไปพร้อมกันก่อนนะคะ สูตรนะคะ เรามี สูตรที่1เราพูดเรื่องสูตรก่อน พูดเรื่องสูตร นะคะ สูตรที่ใช้ในการคำนวณ สูตรที่1นะคะ คือ 1 ส่วน f นะคะ เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash นะคะ สูตรที่2คืออะไร สูตรที่2คือ m นะคะ เท่ากับ y dash ส่วน y เท่ากับ s dash ส่วน s เราจะมาพูดก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยนะ เขาคืออะไร อันแรกคือ f f คือ ความยาวโฟกัส F คือความยาว โฟกัส นะ ต่อมาคืออะไร ต่อมาคือ S S คือ ระยะ วัตถุ นะครับ ต่อมา Y คือ ขนาด วัตถุ นะคะ อะไรก็แล้วแต่ตัวแปรที่มันไม่มีแดดอะเครื่องหมายแดดอยู่ข้างบนอะคือของวัตถุหมดเลยนะคะ แต่ตัวที่มีแดดเช่น s dash y dash จะเป็นของภาพ y dash นะคะ คือขนาดภาพ นะคะ S dash คือขนาดภาพ S dash คือขนาดวัตถุนะคะอ่ะสลับตำแหน่งแล้วกันนะคะ y dash คือขนาดภาพครูเขียนผิด y dash คือขนาดภาพนะคะ s dash คือ ขนาด คือระยะนะคะ s คือระยะภาพ ระยะภาพก็คือระยะตั้งแต่กระจกหรือเลนนะคะไปจนถึงภาพที่เกิดขึ้นว่ามันอยู่ห่างเท่าไหร่ ทีนี้สิ่งที่จะแตกต่างหรือเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็คือ เครื่องหมายนะคะ อ่ะ เรามาดูเครื่องหมาย สิ่งที่ลำบากใจที่สุดคือเครื่องหมาย นะ เอาเครื่องหมายก่อน นะคะเอาเครื่องหมายก่อนอีกตัวหนึ่งเอ้ยลืมอีกตัวหนึ่งคือ m m ครูเขียนข้างบนแล้วกัน m คือกำลังขยาย ว่าเลนส์นี้กำลังขยาย2เท่าแปลว่าถ้าภาพ5เซน ถ้าวัตถุ5เซนคือภาพ10เซนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเครื่องหมาย นิดนึงนะคะ เครื่องหมายเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเลยว่า เป็นบวกหรือเป็นลบหรืออะไรนะคะ เหนือสิ่งอื่นก่อนใดเรามาดู อ่ะ อันแรก เราบอกแล้ว ว่า เลนส์นูน จะเท่ากับ กระจกเว้า แปลว่าเลนส์เว้าเนี่ยมันจะเท่ากับ กระจกนูน ทีนี้สองตัวนี้เกี่ยวอะไรเกี่ยวเพราะว่า เวลาเราแทนค่า f หรือความยาวโฟกัส นะคะเวลาเราแทนค่า f หรือความยาวโฟกัส เราจะแทนเครื่องหมาย ถ้าเลนส์นูนกระจกเว้า ความยาวโฟกัส f เป็นบวก ถ้าเลนส์เว้าหรือกระจกนูนความยาวโฟกัสเวลาแทนค่า f เป็นลบ สูตรเนี่ยสีแดงเนี่ยเหมือนกันหมดเลยแต่เครื่องหมายเวลาแทนต่างกัน มีอะไรอีก มีอะไรอีกคือ นี่คือแทนค่านะคะสิ่งต่อมาคืออะไรสิ่งต่อมาคือ เครื่องหมาย ภาพที่เกิดขึ้นดูนะภาพที่เกิดขึ้นนะคะถ้า ต่อมาคือเรามาดูเครื่องหมาย S S dash ถ้า S dash เป็นบวก คำนวณมาปุ๊บ S dash เป็นบวกแปลว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นภาพจริง นะ S dash เป็นบวกแปลว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นภาพจริง ถ้า S dash เป็นลบ เป็นภาพ เสมือน ต่อมา หมายความเหมือนกัน ถ้า y dash เป็นบวก ก็เป็นภาพจริง y dash เป็นลบเป็นภาพ เสมือน ซึ่งมันส่งผลอะไร S เนี่ยคือระยะวัตถุเมื่อไหร่ก็ตามระยะวัตถุเป็นบวกแปลว่าวางหน้ากระจกแต่ S dash เป็นลบทำให้ M มันเป็นลบ ดังนั้นหมายความว่ากำลังขยายถ้าได้เป็นลบเป็นภาพเสมือน ถ้าโจทย์บอกมาเป็นภาพเสมือนเวลาแทนค่า m ต้องแทนเป็นลบ ถ้าเป็นบวกแปลว่าเป็นภาพจริง นะคะ เรามาดูว่าเวลาทำยังไง ไป เริ่ม4ข้อถ้าเสร็จคลิปนี้4ข้อจบแต่ถ้ามันยืดยาวเดี๋ยวเราจะแบ่ง2ข้อ2ข้อ เรามาเริ่มที่เลนส์ สิ่งที่เราต้องแทนคือเลนส์นูน ไฮไลท์ก่อนเลยเลนส์อะไรเลนส์นูนเท่ากับกระจกเว้าเลนส์นูน f เป็นบวก เขียน f เป็นบวก เขียนไว้ไม่เสียหาย เขียนไว้ f เป็นบวกนะ สูตรที่ใช้ สูตรแรกคือ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash นี่คือสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 คือ m เท่ากับ y dash ส่วน y เท่ากับ s dash ส่วน s นี่คือสูตรที่ 2 โจทย์ให้หาอะไรบ้าง เขียนเลย หาอะไรบ้างเนี่ย อันแรกคือหาตำแหน่ง 1 หาตำแหน่ง 2 หาชนิด 3 หาความสูง หา 3 อย่าง ตำแหน่งคือตำแหน่งภาพก็คือระยะภาพ ว่าภาพห่างออกไปเท่าไหร่จากเลนส์ ชนิดคือภาพจริง ภาพเสมือน ความสูงคือความสูงภาพ ดังนั้นโจทย์หาตำแหน่ง โจทย์ต้องการหาอะไร เขียนวงไว้ก่อน หา 1 ตำแหน่งคือ s dash 2 คือจริง หรือเสมือน 3 คือความสูง ความสูงคือขนาดภาพ y dash โจทย์หา 3 อย่าง เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือภาพที่เกิดจากเลนส์นูน ความยาวโฟกัสคือ 6 เซน วางวัตถุสูง 10 มิล ห่างจากเลนส์นูน 24 เซน หมายความว่าอะไร เราวาดรูปก่อน เราวาดรูปเพื่ออะไร เพื่อประเมินได้ว่าภาพที่เกิดขึ้นน่ะ เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน ถ้านักเรียนจำ 5 กรณีได้ นักเรียนตอบข้อสอบได้นะคะ แล้วเราจะมารีเช็คการคำนวณได้ด้วย วาดรูปก่อน ภาพที่เกิดขึ้นนะ เลนส์นูนเนาะโฟกัสที่ 6 เซน โฟกัสคือ 6 เซน 2 เท่าของโฟกัสคือ 12 เซน นี่คือ 2F วางวัตถุห่างออกไป 24 เซน ไปไกลเลย วัตถุอยู่ตรงนี้เลย ยังไงนะ ยังไงนะ กรณีที่ 1 เวลาคำนวณมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราตอบได้แล้วว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจริง ตัดเสมือนทิ้งเลย เพราะว่าได้ภาพจริงหัวกลับ ขนาด เล็กกว่าวัตถุ ขนาดเล็กกว่าวัตถุแปลว่าคำตอบ y dash y dash ต้องน้อยกว่า6เซนติเมตร ตอบ นี่คือเราได้คร่าวๆแล้วนะว่าได้ภาพจริงหัวกลับ y dash คำนวณมาปุ๊บถ้าถูกต้องต้องน้อยกว่า6เซนติเมตร วิธีการทำตามทฤษฎีครูขอ move อันนี้ขยับเข้าไปหน่อย เราจะมาเริ่มอันแรก 1หาอันแรกคือ หาตำแหน่งคือหา s dash จากสูตรไหนจากสูตรที่1ทำไมใช้จากสูตรที่1ใช้สูตรที่2ไม่ได้เพราะเราไม่รู้อะไรเลย m ก็ไม่รู้ y dash ก็ไม่รู้ใช่ป่ะ สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ย ครูเขียนตรงนี้ไว้ก่อนโจทย์ให้มา อันแรกโจทย์ให้ความยาวโฟกัสมาคือ f เท่ากับ เขียนตรงนี้แล้วกัน f เท่ากับ6เซน วัตถุสูงคือ y เท่ากับ10มิล ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นต้องเล็กกว่า ขนาดเล็กกว่าวัตถุวัตถุมันสูง10มิลนะคะ ขนาดภาพต้องน้อยกว่า10มิล เพราะว่าเราต้องได้ภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุวัตถุ10มิลดังนั้นขนาดภาพต้องน้อยกว่า10มิล อันนี้เราเขียนก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไรวางวัตถุไว้ห่างจากเลนส์นูน20เซน24เซนแปลว่าให้ s มา s คือ24เซนติเมตร ต่อ แทนค่าจากสูตร1อันนี้ขีดกั้นไว้ก่อน จากสูตร1เราได้ว่า1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash หาอะไรหา s dash ย้ายข้างสิครับ เราจะได้1ส่วน s dash เท่ากับ1ส่วน f ลบ1ส่วน s เสร็จแล้วไงต่ออ่ะ เลนอะไร เลนนูน เลนนูนความยาวโฟกัสเป็นบวกแทนค่าเลยได้1ส่วน s dash เท่ากับ1ส่วน f คือ1ส่วน6ลบ1ส่วน s s คือ24วางหน้าเลนเป็นบวกวางหลังเลนเป็นลบ คิดเลขปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เราจะได้1ส่วน s dash เท่ากับ3ส่วน24ทำส่วนให้เท่ากันนะได้4ส่วน24ลบ1ส่วน24มีอยู่4ส่วนลบไป1ส่วนเหลือ3ส่วน3ส่วน24 s dash อยู่ข้างล่างกับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้น s dash เท่ากับ24ส่วน3ตัดตัดได้8เซนติเมตร s dash เป็นบวกแปลว่าได้ภาพจริง เห็นยัง ถ้า s dash เป็นลบแปลว่าได้ภาพเสมือน ต่อมาเราหาอันที่3เลย ทำไม2เรารู้แล้วก็ชนิดมันได้ภาพจริงหัวกลับยังไงก็ได้ภาพจริงหัวกลับรู้ได้ไงรู้ได้จากการวาดรูป นะคะอันที่3เราหาอะไร ตอนนี้เรารู้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือ s dash คือ8เซนติเมตร อันที่3เราหาขนาดภาพเราก็ใช้สูตร2สูตร2เนี่ยจับคู่อันไหนก็ได้ นะคะเราจะหา y dash จาก สูตร2จับ y dash ส่วน y เท่ากับ s dash ส่วน s ใช่ป่ะ y dash เท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่ y อะคือ10มิล เท่ากับ s dash s dash คือ8เซน เวลาทำครูจะเขียนหน่วยไปด้วยเพื่อกันลืมว่าตอนนี้เราใช้หน่วยอะไรในการคิด ส่วนระยะวัตถุคือ24เซน ตัดหน่วยมาเลยเซนตัดเซนเห็นป่ะ หายย้ายมิลขึ้นมานะครับ ได้ y dash ตัดไปก่อน8 1 8 8 3 24ได้ y dash เท่ากับ10มิล ใช่ไหม หาร3เห็นป่ะหน่วยที่เราได้เราก็จะได้หน่วยที่ถูกต้อง10หาร3ได้ประมาณ 3.33 มิลลิเมตร คอนเซปต์หลักๆคือแทนค่าความยาวโฟกัสให้ถูกว่าเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ นะนี่คือตัวอย่างข้อแรก ไปข้อต่อไป วางวัตถุสูง วัตถุสูงคือความยาววัตถุ y นะคะเราเขียนไว้ก่อนว่าให้อะไรมาบ้างอันแรกให้มา คือ y วัตถุสูงเท่าไหร่3เซน ให้อะไรมาอีกห่างจากหน้าเลนส์เว้าเป็นระยะ12เซน ห่างจากเลนส์เว้า12เซนแปลว่าวัตถุวางห่าง12เซนก็คือระยะวัตถุ ดังนั้นได้ s คือ12เซนติเมตร นะคะต่อมามีอะไรอีกถ้าเลนส์เว้ามีความยาวโฟกัสเอาแล้วความยาวโฟกัสมาแล้ว ความยาวโฟกัสเลนส์เว้าแปลว่า f เป็นลบ เขียนไว้เลย f เป็นลบ15เซนติเมตร มีอะไรอีกอะ ให้อะไรมาอีกอะให้หา เหมือนเดิม ตำแหน่งภาพ1ชนิดภาพ2ความสูงภาพ3หาเหมือนกันเหมือนกับข้อข้างบนเลยมาเริ่ม อันแรก เราตอบก่อน เหนือสิ่งอื่นใดก่อนคำนวณเราตอบข้อ2ไว้ก่อนเลย เลนส์เว้าเกิดภาพได้ชนิดเดียวเท่านั้นคือภาพเสมือน ตอบข้อ2ไว้ก่อนเลยได้ ภาพ เสมือน หัวตั้ง ขนาด เล็ก กว่า วัตถุ ขนาดเล็กกว่าวัตถุหมายความว่าอะไรวัตถุ3เซน วัตถุ3เซน ภาพที่เกิดขึ้นจะต้องเล็กกว่า3เซนถ้าเองคิดเลขมาเองได้5เซนแปลว่าเองคิดเลขผิด รู้ได้ไงอะครูภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุอ้าวเลนเว้าเลนเว้าทุกกรณีได้ภาพภาพเดียวแบบเดียวคือเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ นะต่อมาคิดข้อ1หาอะไรตำแหน่งภาพเหมือนเดิมตำแหน่งภาพคือหา s dash หา s dash s dash นะครับมาจากสูตร1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash นะคะ เราจะได้แทนค่าเลยนะครับ หาอะไรหา s dash เราจะได้1ส่วน s dash เท่ากับ1ส่วน f ลบ1ส่วน s s dash เท่าไหร่ไม่รู้ว่าแต่ว่า f เราอะคือลบ15เราก็ลบ1ส่วน15 1ส่วน s dash เท่ากับลบ1ส่วน15ลบ1ส่วน s s อยู่ที่12 15 12คูณร่วมน้อยคือ60เราจะได้1ส่วน s dash เท่ากับส่วนร่วมคือ60 5อะไรได้6 15อะไรได้60 15 4ลบ4 12อะไรได้60 12 5ลบ5เครื่องหมายเดียวกันรวมกันลบ4ลบ5ลบ9ส่วน60กับเศษเป็นส่วนเพราะฉะนั้น s dash ได้ลบ 6.67 เซนติเมตร ต่อมาหาข้อ3เหมือนเดิม y dash ส่วน y เท่ากับ s dash ส่วน s y dash เท่าไหร่ไม่รู้ y dash ส่วน y y คือ3เซน เท่ากับ s dash s dash คือ เท่ากับ s dash s dash คือ 6.67 ส่วน 6.67 หน่วยเป็นเซนติเมตร เขียนติดไว้ก่อนนะครับ มาส่วนด้วย s s คือ 12 เซนติเมตร นะคะ ตัดหน่วยเลย เซนตัดเซนนะคะ แล้วไงต่ออ่ะ คิดเลขดิ คิดเลข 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 มา เราจะได้ y dash เท่ากับ เราจะได้ y dash นะคะ เท่ากับ 6.67 ส่วน 12 คูณ 3 ตัดเศษส่วน 1 4 9 กดเครื่องคิดเลข 6.67 หาร 4 ได้ 1 เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไร เป็นภาพเสมือน อันนี้เครื่องหมายติดลบ เห็นปะ เวลาแทนค่า ถ้าเราทำอย่างนี้ผิดนะ เราต้องแทนค่าลบด้วย ใส่ลบมาด้วย เครื่องหมายอะไร ลบ ได้เท่าไหร่ 1.67 เซนติเมตร เครื่องหมายลบตัวนี้เป็นการ confirm ว่าภาพที่ได้เป็นภาพเสมือนจริงๆ โอเค นะคะ นี่คือการคำนวณภาพที่เกิดจากเลนส์ ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวครูจะแบ่งละกัน จริงๆมันเหลืออีก2ข้อนะคะ ไม่อยากจะอัดเนาะ ก็เดี๋ยวทยอยทยอยดูนะคะ ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ